แม่ข่อยฝันว่ามีคนมาหาแม่แล้วผู้ชายผู้บักใหญ่หนึ่งใส่เสื้อสีดำเกงสีดำมาแม่ มันนอนบึบมาถามว่ายายยาย ข่อยตายแล้วดิว่าซั่น ข่อยตายแล้วว่าซั่นเอ้าตายจังไดข่อยย่างออกมาเบิ่งแล้วมันละว่าข่อยตายจังไดคนดำปื้อๆนอนหงายลงค่อยสั้นเธอเลยอยู่แม่ไข่ดำปื้อๆอยู่แม่ โอ้ย
หกศูนย์ศูนย์
เออข่อยสูนให้มันบัดนี้ข่อยเลยเข้าไปในเฮียนข่อยออกมาโตข่อยแดงจึ้งครึ่งซั่นล่ะโตข่อยแดงจึ้งครึ่งอยู่โอ้ยเจ้าละตายโตแดงจึ้งครึ่งอยู่
จะว่า
โตแดงจึ้งครึ่งอยู่มันสิมัน
ตัวใดบัดนี้ กาว่าตัวใดเลขบัดนี้
แม่มันสิโตใดเหรอฮึ
ตัวไหนจะว่า
มันเดี๋ยวโตใดเหรอฮึ
ไปว่าหกศูนย์ศูนย์
ไข่ดำปื้อๆค่อยตั้งเธอเลยอยู่แม่มันละท่วงข่อยเจ้าโตแดงจึ้งครึ่งอยู่ว่ะ
ไฟกับหก ไข่กับศูนย์หกศูนย์
มันแม่นบ่ล่ะอยู่เนี่ย
จะว่าตัวไหนสัตว์
เจ้าคือฝันล่ามก <laughs>
ข่อยฝันอันจริง
บ่แม่น
ผัวก็ว่าผัวก็ว่าว่าไก่ย่างเทียเนี่ยเลยลูกผัวหกสิบแล้วมันน้อยย่านมันเรียกสิออกหกศูนย์อยู่ด้านนี่
มันแม่นจังซั่นบ่
ผัวเบิดไว้แล้วแม่
โอ้ยมันบ่เป็นเลขแล้วนะสัตว์เป็นคนอ่านกินดอกสัตว์
โอ้ยอ่านกิน
คนนอนอ่านอยู่อ่านกินเด้อว่าซั่นน่ะ
แม่นหกศูนย์ล่ะฝันจังซั่น
ไปสิซื้ออยู่
สองไข่แม่นบ่ยาย
สองไข่ค่อย